โอ้เบิดเบิด <laughs> ตาย <laughs> คุณย่าก็หัวเราะคอเอียงคอเอียงมาเลย หญิงย่ามานี่ได้ไงกำลังช่วยทำงานอยู่ มีงานแน่ๆเลย จ้าบ้านน้องนิวเคลียร์สวัสดีครับนะครับ พี่สาก็หัวบัด สวัสดีค่ะน้องนิวเคลียร์นะครับจากพี่กาพาไปนะครับ พี่กาค้านะครับจากน้องนิวเคลียร์ น้องนิวเคลียร์ก็หัวบัด แม่น้องเลแม่น้องเลสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ แม่น้องเลใส่เสื้อกั๊กมาเนาะมายังไม่ได้ใส่ให้เลยเนี่ย คุณย่าก็สร้างว่าเนาะ พี่น้องแตงโมก็ส่งกำลังใจมาให้นะประตูนะจอดเด้อสันจอดไว้เด้อขอบคุณครับประตูนะครับ นิวเคลียร์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะนะครับจากแม่น้องลีนะ พี่ทรงพลคุยเก่งค่ะไม่ขี้อายมันในแอบ โอ้ยไม่เปิดหน้ารถว่า ไปกินข้าวก่อนนะครับประตูครับ แซ่บๆเด้อครับประตูประตูสวัสดีค่ะจากแม่น้องเลนะครับ น้องนิวเคลียร์นะครับจากคุณย่านะครับแม่น้องค้านะครับจากเพื่อนวิวีนะ มาแมวดีจ้านะครับจากพี่สาอาหารใต้นะครับน้องแตงโมสวัสดีค่ะนะครับจากน้องแม่น้องเลนะครับ พี่สาค้านะครับจาก น้องนิวเคลียร์นะครับ แม่น้องเลจาก พี่น้องแตงโมเจนจิลานะประตูดีจ้านะครับจากพี่สาอาหารใต้นะ ทรงพลคนอุดรแม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่เพิ่นวิบ คือยังเห็นเห็นอยู่เสีย เห็นเม่นอยู่บ้าน วิบ แม่น้องเลนะครับจากพี่น้องแตงโมเจนจิลานะคนอุดรคือกัน หน้าตาคือกันอีกบัดนี้เอา ประตูดีจ้านะครับจากพี่สาอาหารใต้นะ เอาคอมเมนต์ข้างติ พี่น้องแตงโมค้าจากน้องนิวเคลียร์นะครับลงไลฟ์แล้วไปดูเลยนะครับ <laughs> ใจบัวเปิดนามาหาเพื่อนๆเลยนายแอบ <laughs> ว่า ชื่อช่องอะไรย่าย่า จากพี่สาอาหารใต้นะ พี่น้องนิวเอ้ยน้องนิวเคลียร์ก็ส่งกำลังใจมาให้น้องนิวเคลียร์นะครับแต่พี่น้องแตงโมเจนจิลานะ แมนแมนทรงพลคนอุดรอ๋อแมนแมน ชื่อทรงพลอะไรนี่แหละครับพี่สาวทรงพลคนอุดร ช่างโจก็คนอุดรเด้อโอ้เปลี่ยนชื่อใหม่กันนะ ช่างโจคนอุดร น้องนิวเคลียร์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับพี่น้องแตงโมจิจิลาก็ส่งกำลังใจมาให้นะ ยิงย่ามดเยอะเทพสัน จาก พี่น้องแตงโมเจนจิลานะพี่ข้าวพาไปก็ส่งกำลังใจมาให้นะ น้องนิวเคลียร์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะขอบคุณนะคะคุณจีนนะครับจาก จากคุณย่านะ อ๋อพี่เป็นเพื่อนกับน้องเขาแล้วช็อตเขาดัง อ๋อ ต้องไป ต้องไปส่องดูเร็วส่องดูว่าทำยังไง ช็อตถึงปัง ร้อนก็ร้อน เมื่ออะไรเมื่อเมื่อไรจะเสร็จยิงยากนะครับจากพี่น้องแตงโมเจจิลา ห้าล้านดวงใจกับสิบสองล้านไลค์นะ